แต่เรามาข่าวทุกคนครับด่วนครับกัมพูชาซ่อมถนนเสร็จแล้วเอาปืนขึ้นมาแทนนะครับที่บริเวณเขาพระวิหารครับส่วนครับล่าสุดวันนี้ 29 ธันวาคม 2568 คุณเล็กวัฒนานานุ่วมนักข่าวสายทหารนะครับก็มีการโพสต์แล้วก็มีการวิเคราะห์ในรายการของ PPTV นะครับโดยบอกว่ากองทัพเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจแล้วนะครับสำหรับข้อตกลงบางอย่างที่ได้ทำร่วมกันกับทางด้านกัมพูชาเพราะเมื่อวานทางด้านทหารในพื้นที่รายงานว่ากัมพูชาเนี่ยในพื้นที่เขาพระวิหารรีบซ่อมถนนนะครับอย่างที่แซคเล่าข่าวไปคลิปก่อนหน้านี้ว่าเพียงแค่1วันเขาทำถนนให้ครบจบหมดเลยฮะพอทำถนนครบจบหมดแล้วทุกคนครับเอาปืนขึ้นมาแทนครับก็เหมือนจะเป็นสัญญาณว่าเตรียมความพร้อมว่าจะมีรอบ3หรือเปล่าอันนี้นักข่าวสายทหารเขามีการวิเคราะห์ทหารในพื้นที่เขามีการวิเคราะห์กันคุณผู้ชมครับกัมพูชาผมบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่สามารถทำให้เชื่อใจได้เลยแม้แต่นิดเดียวและคราวนี้ซ่อมถนนเสร็จภายใน1วันถ้าคุณจะไม่มีการสู้รบรอบที่3คุณต้องไม่เอาปืนขึ้นมาแต่ว่าเนี่ยคุณเลือกที่จะเอาอาวุธปืนขึ้นมาครับ